หาอะไรรองรับ คือตัว cognitive knowledge เขาคืออะไร ตัว attitude ต้องคืออะไรนะคะ แล้วก็ตัว skill คืออะไร KSA ค่ะ ห้ามเอารายวิชาวิชาฉันต้องเอาไว้นะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ เออ แต่อาจารย์ผู้สอนเป็นเต็มเลือกเป็นค่ะ คุณก็มีเสียงเดียว เกิดอีก3เสียงบอกว่าไม่อยากเรียนเนื้อหานั้นแล้วก็ต้องเอาออกนะคะตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะออกมาตรงนี้นะคะ แต่อย่างบัญชีสมมตินะคะอาจารย์นะคะ บัญชีเบื้องต้นอ่ะ พอมากรุ๊ปใหม่ มันก็เหมือนเดิม เพราะมันต้องเรียนไงจำเป็นไงพื้นฐานถูกไหมคะอาจารย์นะคะ อันนี้เป็นต้นค่ะอ่ะ หลังจากได้ KSA แล้วนะอาจารย์เอา KSA ทั้งหมดนั้นมากรุ๊ปเป็นรายวิชาค่ะ เช่นรายวิชาที่ 1 อาจจะเป็น K01 K08 K16 รวมกับ A A11 S88 ก็ได้ เป็น 1 รายวิชา ก็เอาเนื้อหาตรงนี้มากรุ๊ปเป็นคอร์สรายวิชา เออ แต่ณตรงนี้อาจารย์ทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะ PO อาจารย์เกิดขึ้นแล้วถูกไหมวัตถุประสงค์เกิดขึ้นแล้ว อาจารย์ย้อนกลับค่ะ อาจารย์ไปเอารายวิชาของอาจารย์มานะคะ เอามาแตกเป็น K เป็น S เป็น A ปิ้นตะลิ่มค่ะ